นี่เป็นลูกหาบที่เราจ้างขึ้นมา เขาไปทางนู้นกับทางนี้ ลุงหาบตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
8 โมงครับ
8 โมงขึ้นมาถึงนี้10 โมงนะคะเพื่อนๆเขาแหกกันแหกแบก <laughs> ลูกแบก เขาแบกกันคนละ50 60 70 80 กิโลเนี่ย ผู้หญิงก็มีนะ แข็งแรงมากๆเลย ไปเราเดินทางกันต่อ ตอนนี้เราเดินกันด้วยความสงบ
ตอนนี้เราเป็นอะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้เราเป็นอะไร
เป็นเป็ด
<laughs> เป็นเป็ด
เต้นแบบแม่นู่นเป็ดมันต้องสายตูด ไก่ เป็นเต้นเป็นไก่เฉยเลย
เดินกลับ เพราะมันร้องกลับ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 
ไม่เคยไปกลับ
ตอนนี้หนูเดินเป็ดอยู่ใช่ไหม
เราก็เดินเป็ดเพราะเราจะกลับกลับกลับ เราจะไม่อยู่ เราไม่ไหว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  เพราะเหนื่อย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 
ตรงนี้ลื่นนะเนี่ย ตรงไหนไม่มีไม้มันต้องลื่น มีบันไดอีกแล้วค่ะท่าน
ดีที่มีบันได ถ้ามีผู้ชายวิ่งผ่านก็ดี
จะทอดสะพานเลย
<laughs> จะท้อสะพาน เสียดายมีบันได
ไม่มีบันไดเราจะทอดสะพานเลย
ไม่มีกระทะ ไม่มีน้ำมันด้วย
มีกระทะเราก็จะทอดไข่
ไม่มีน้ำมัน น้ำมันหมด
มีแต่ความมัน
ใครบอกไม่มีน้ำมันมีน้ำใจน้ำใจอยู่น้ำใจ
มีแต่มัน ไม่มีน้ำมันมีแต่มัน
<laughs> อ้าว
ไม่ตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว
ยังไม่หมดเหลือหัวหนึ่ง
เอาหัวมันเนี่ย
อ้าวเหรออ๋อ
ไหนเอาออกมาโชว์
มันอยู่ที่
มันไหม
มัน
เดี๋ยว
มันมากไหม
มันไม่มาก
ยัง
ไม่มากแล้วมันยังไงอ่ะ
มันไม่มาก มันมีหัวเดียว
พูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
อัดไปแล้ว
มันไหม
<laughs> มันไหมมันค่ะมันมาก
มันไม่มากเท่าไหร่
มันไม่มากเท่าไหร่มันหัวเดียว
เพราะว่ามันมีหัวเดียว
ไม่เห็นจะตลกเลย
เอ้า
เดินยากอยู่นะ
ก็เล่นมา2 รอบแล้วไม่ใช่เหรอมุกนี้
มุกคิดช้าทุกที
แม่ดูตั้งแต่แรกไปเลยนะ
ไม่ ตอนนั้นเราไม่ได้ล้วงตอนนั้นพูดเฉยๆอันนี้ล้วง
พิสูจน์ความจริง
สองช็อตสองช็อต
เพราะว่าเราชอบท้าพิสูจน์
สองเวอร์ชั่น
เดี๋ยวจะหาว่าเราหลอกลวงท่าน
มันจริงๆ เสือก็ไม่มี
เกือบไม่มี
โอ้โหหันมาหน่อยสิลงบันไดค่ะ หันมา bye bye take care หน่อยสิ bye bye
จะเห็นขนรักแร้นะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราเจอกันต่อนะคะแค่นี้
ด้วยเนี่ย อันนั้นก็มี เหรอ แล้วเร็วกว่านี้ด้วย อันนี้ผูกมากกว่า
อันนี้ไม้ผูก เรามีอาวุธหลายอาวุธ หลายอย่าง
โอ้ยบันไดมันแต่ขั้นมันสูงไปเนาะ เนาะ
แต่ชาติกระเบื้อง
ค่ายมันกว้าง
คนที่เขาแบกขึ้นมาขั้นก็สูง ไปเดินริมๆนู่นนะ อันนี้ไปเส้นไหนดีอะ ไปได้หมดก้าวสั้นๆอย่างเงี้ย
มันจะได้นานๆ
มันจะได้ไม่ติด
มาเดินทางต่อ ระวังนะแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงเยอะไป ระวังระวังไม้ลูก
เดี๋ยวทันเดี๋ยวทัน จริงๆอ่ะ มันเลี้ยวทางอ่ะ
แป้งเสื้อขาดเกงตูดขาดเข้าหมอชิด
<laughs> เข้าวินไงเข้าวิน
เอาเสื้อปิด
เมื่อวานเข้าเวรวันนี้เข้าหมอชิด
<laughs> วันนี้เข้าหมอชิดเมื่อวานเข้าวิน
หมอชิดอะไร
ฝนตกหมอชิดไง
ฮะ
ก็ที่เรามาอ่านในสถานีหมอชิดอ่ะ ไม่รู้จัก